มันได้บาถือว่า
เราเป็นคนบักหายบ่
อืม
เราบักหายแล้วก็ตัดเองสิ
อืมตอนนี้เป็นเงินถึงรถไม่ตัด เอามาใส่ที่
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีเด้อพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะ มาป่ามาดงพี่น้องเนาะ มาแหว่หาแม่เฒ่าค่ำพี่น้องเพิ่นก็มาหาตัดไม้ บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนเนาะแม่เฒ่าค่ำปะนางปะบนพี่น้อง มาหาตัดไม้ทุกมื้อเนาะอยู่ทาง อ่านอกพี่แหละ เส้นทางเมื่อเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นก็อาจจะอยู่ในป่าเนาะ เดี๋ยวสิพาเขาไปหาแม่เฒ่าค่ำเพิ่นก่อนพี่น้อง ตัดไม้จักว่าเพิ่นสิออกมาแล้วบ่จักเพราะว่าสวยแล้วตอนนี้กะ แดดคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นอาจจะอยู่ทางในป่าพุ่นแหละ บ่แม่นเพิ่นออกมาแล้วบ่จักพี่น้อง <laughs> โดยเดี๋ยวไปหาแม่เฒ่ากันเลยพี่น้องเนาะเพิ่นมาตัดกับเอื้อยแอนนาพี่น้องโดย โดยพี่น้อง บรรยากาศยามสวยๆเนาะเปิดภาพมาพี่น้องเอ้ยเป็นเส้นทางอ่าเส้นทางเลี้ยวไผ่เนาะ อ่าเส้นทางนี้ก็สิไป ใกล้ได้พี่น้องฮอดทางใช่ จากบ้านได้เนาะ ออกไปทางนี้ก็สิสอดบ้านบึงหว่าพุ่นแหละพี่น้องทางนี้ก็ ทางนี้ก็สิเป็นทางเมืองเนาะมีสองเส้น โดยแม่เฒ่าเพิ่นสิตัดอยู่ทางป่าเลย เดี๋ยวไปหาแม่เฒ่าเพิ่นก่อน พามาหมุนป่าเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เอ้ย เผาป่าผัดใส่กรุ๊บพี่น้องเอ้ยเอากรุ๊บออกก่อนเออ อ่าปลูกไม้ไม้แม่เฒ่าเพิ่น ปลูกน้ำกินเพิ่นกะ อ่าพี่น้องมีแต่ไม้โดนงามๆเนาะ ยังมาตัด ตัดไว้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้หวงเนาะมันสิเป็นแบบว่า เป็นดินของเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ว่า เพิ่นยังบ่ทันได้ดูดอีหยังหั้นนะเพิ่นก็ให้ตัด เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไม้ดูอีหยังหั้นนะถ้าไม้ดูหรือว่าไม้แดงนี่เพิ่นสิห้ามเนาะเพราะว่ามันสิเป็นไม้อ่าขายได้ราคาหั้นนะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิให้ตัด แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ทางนอกพู้นพี่น้อง มาผิดทางอะเด้อนี่ หมุนไปหาเพิ่นก่อนเนาะ โอ้เห็นแต่หลังเพิ่นพี่น้อง <laughs> เด้มาฮอดแม่เฒ่าแล้วพี่น้องมาเบิ่งก่อน
รักยาย
ทางอะไรบ่ เพิ่นมาผู้เดียวพี่น้องคิดว่ามากับเอื้อยแอนนาสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
<laughs> แม่เฒ่ากะ
ดงป้า
โอ้ย
ดงป้าพี่สบายดี
โดยโดยตัดตัด โอ้พี่น้อง
ไปหาตัดคืน
เมื่อยนี่แม่เฒ่าเอ้ย <laughs> บ่ได้ตัดไม้ได้ยังเมื่อยเลยว่าวันนี้ท่าทางว่าบ่เมื่อยก็ว่าบ่เมื่อย
ไม่เท่าก็ได้เฮ็ดไม้ชงไม้
อันนี้ฮะเมื่อยพี่น้องก็ได้ว่าเมื่อยเนาะ บ่ได้จะว่าจะตัดบ่ได้นะ คือว่าไปตัดอยู่พุ่น
พูดทางเฮา
แม่อันล่างซื่อๆนะ
อืมไม่อะไรคือ
ไปตัดบ่ไปตัดซอย
กัน
ตัดต้นนี้ขาดก่อนบ่ มัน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 อยากมันดีดเลยค่ะ
ยา ยุบ
เครือได้พี่น้องเพิ่นตัดนะ
ตัดที
มันเพิ่นก็บ่ได้ว่าอีหยังพี่น้องมันสิเป็นเครือเนาะ มันบ่ได้มีแบบ ไม้ไม้อันอ่อนนะเนื้ออ่อน เครือน้อยๆไม่เท่าเพิ่นหาตัดกะนี่เด้ อันนี้ก็จักเป็นไม้อีหยังมันซุ่มอยู่นำกัน เย็นแห้งพี่น้องอยู่ป่า
อันนี้นะ มันตัดเสียมัน
เออ โอ้ยอีหยังอันนี้
เลย
บาดพี่น้องไปถืออีหยังเนาะ อ่ะบ่เห็น แดงเบิด ขาดแล้วบ่ เด้ได้แล้วต้นหนึ่ง เอ้ยนาเพิ่นกองพื้นอยู่เฮือนบ่
อืมต้องเชื่อมัน
เออ แยกกันพี่น้องเลย เพิ่นก็มาผู้เดียว โอ้ยหมดหมดแดงอยู่แถวนี้
เอ๊ะมาดู
เขาไปต่อยห้างหมดแดงเลยบ่ ได้บ่ ค่อยๆ เหนื่อยดึงผู้เดียวไม่ถาจัดการเลย <laughs> ใครแต่ห่มเนาะไม่ถาเนาะ
เออเขามันมาเลย
มันบ่แดดปานใดกับพ่อพ่อนั่นอยู่ ลุงแหล่เพิ่นมาเลยนะคะ
เออมือแล้วบ่
พอดีแหละเพื่อเพิ่นค้นขึ้นรถเด้
เวลาพื้นมือแล้วบ่พื้นมือ
เพิ่นเอามาแล้วรถหนึ่งเลย
มือนี้
แล้วก็รถตัวนี้นะพอดีเพิ่นมือ
โอ้ยจะได้ได้เลย
ตัดอีบ่ตัวนั้นก็ ใครแต่เลื่อยเพิ่นเข้าอยู่พี่น้อง อืม ลุงแหล่เป็นคนแก่
นี่เป็น ตัดไปไว้
ขาดแล้ว
โอ้ยลงนี้แล้ว
พ่อแล้วว่าปัญหาจุนอยู่นี่นะ ไปตัดอยู่พุ่นบ่บัดนี้ ตัดแม่ล่างบ่
ไปเรื่องล่าง
อือ ได้สองต้น เบิ่งพี่น้องสิมาตัดให้แม่เฒ่าก่อนสองอันบ่แม่เฒ่าตัวนั้นเนาะ ลองเบิ่งเนาะ
เออ
เอา
ให้เที่ยวอยู่บ่
คือบ่เอาผ้าบ่ผ้าโอเคกว่าได้ค่ะวะ
ใช่
เหลือเนี่ยมันมันมัน ขาวอยู่ตี้อันนี้ เป็นไม้อะล่างเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่ล่าง
ยานผ้าหล่อน
ตักเดียว
แม่เฒ่าว่าสิได้อยู่บ่
เสีย เสียอยู่บ่
ได้อยู่ดอก ฮักนะฮักอยู่อย่างแต่บ่ลงหั่นแหละเนาะ มีเครือ
อันนี้ตัดต้นเลยไม่เลยสิ มันตัด
ตัดลงแล้วอยากตัดอ่ะ ตัดได้ปะ
เยอะแยะไม่ยาก
<laughs> เกิดสิขาดจนหนึ่งเนาะ แห้งเบิดแล้วกะ
เออตัด
ตัดออกก่อนเนาะ
ตัดเอาไป
มันคือกับมัน ที่ลงทางไหนเนาะ
ใช่ได้ โอ้ยรัดไปนั่งนี่สินะโอ้ยยัดแล้วโอ้ยพบนะ
ไม่เท่าก็ย่านเนาะ
โอ้ยยัดแล้ว
โอ้ย
ทำไมนอนนะคือห้าไปหา มันก็ไม่ใช่ สบายฉันมายืนไม่ได้กล้าบัด
บ่ อ้าวนะเคยตัดเลยบริธรรมดา
ฮะ
เคยตัดวะ
ยังว่าห้ามห้ามไม่ใช่บัดเลย ที่ที่มากับคืนทำนี่ยะ เนี่ยบัดเนี่ยบัดมันก็มีแค่ โอ้
ไม่ใช่ละ สิลมทางใดได้ไปเท่าเลย
ได้เลยระวัง
ระวังเด้อ
ระวังเลยนะแก
โอ้ย
ยังมันคือเขาจะแย่งให้เป็นตอ
เบิ่งก่อน เดี๋ยวยับไปเด้อ ลมเบิ่งเด้อมาเบิ่งก่อน
เออเลย
เพราะแต่ตรงไปอยู่ทางพุ่น เพราะว่าอย่ามันลงมาทางนี้เด้
อ้าว ไปทางนี้ค่ะ
เด้นี่ แกะแกะนะ เขาอย่างคาคืออะไรมันบนลงเนาะ
นั่นไง เดินลุก ย่ำนอนเฉย
เท่าไปเท่าลงแล้ว
ลงแล้วบอกไปทางไหนกัน
ไม่เท่าไม่คือบ่ลง เท่ากับย่าน
ยังย่านเลยระวังเรื่องบ่
ปะดางซอยแน่ ปัดใหม่บ่ขาด มันบ่ลงเนาะมันเป็นยังไงดิ มันคาตัวใดวะ
แม่มันใช้ได้ค่าคือ
เห็นละ
มันค่า
ลงเลยไปเท่าเอ้ย มันคาเครือ มันคือสีคาเครือ อืม
ตีแล้วที่มันจะรู้
นี่
เพราะมันจะรู้ดูไม้ทัง
เขาต้องมาอยู่เบื้องนี้เนาะ
อืม
ฮะ สีขาวเออ ต้นนี่จองไว้ได้
ดูเลย
ต้นนี่ แต่บอก ฝั่งนี่นะ
นี่ไม่ถึงคน คนห้ามก็ได้เลยเนี่ย
ได้อยู่ที่ไม่เท่า ไม่เท่าแล้วก็ย่านได้พี่น้อง
เจ้ายังไม่ทำ
อย่าเพิ่งไว้ว่าสิขาดแล้วสิบอกดอก มันยังบ่ขาดดอก
ดูไม่ได้ ไป นั่นแม่รู้มันไม่บาคือบา
<laughs> ย่านเนาะ
มันไม่บาคือบา
เราเป็นคนบักหายบ่
อืม
เราบักหายแล้วก็ตัดเองสิ
อืมตอนนี้เป็นเรื่องที่งูไม่จัด ครับ แล้วเหตุไป
อืม มาเบิ่งนี่ไป เบิ่ง นี่ ทางนี้นะ เบิ่งตัดทางนี้เติ่งอยู่บ่ เติ่งบ่ เออ บ่ละยำหนีตัดเบิ่งนี่กัน
ลืมบ่
ดู
ที่หา
งาน เออไม่เถาไปหลดก็ได้ไปที่รถ ไปที่ตัดเอง <laughs> โอ๊ยไม่เถามันยา ยาไป
กันนั้นลงคือไม่ง่ายเรื่องตัดบีย่านแค่ไม่รู้
ยาไปอีกก็ได้ไม่เถาเลยเจ้านะ
โอ้ยทำนั้นไม่ได้บ่พ่อ
เขาใหญ่มันอันนั้นเจ้า ใครจะเหลือแล้วเข่าเนาะ
เข้าได้เลยอ่ะ
เข่าค่ะกันดิ ยันเลยฮะ
นี่ยังทำหา
บางหนาตัวเอง ไม่สิค่ะ โอ้ยเนาะ ขาดอยู่ว่าไม่เท่า ลองอันนี้เห็ดอันนี้เบิ่งเนาะ
อืม
ทางไปเบิ่งได้ไหมเท่าเบิ่งนี่บอก เบิ่งนี่เนาะ
นี่ นี่องค์แค่นี้ค่ะ นั่งอยู่ได้ นั่งอยู่
บ่ขาด โอ้ย ยังบ่ขาดเลยเนาะ
เมื่อนั้นไม้ทำนั่นละมันคือบาก
บ่
บากอะไร มันกลางคือนี้ฮะละตัดตัด ตัดแล้วมันฉลุกลงตัดอีก ปลายวันนี้ละ ชุกลงไม่ลงเลยงงเงงงเงอยู่เมื่อที่ชุกไม่ลง
บ่ไปบ่ โอ้
ปลายมันชุกไม่ลงเลยถอนที่สาม
โอ้ย มันค่ายังว่าไม่เท่า คือบ่ได้
ชุกไม่ลงเฮากะ ไปตัดงามมันตัดไปก็ปลึบลงก็ <laughs> นี่บ้านี่ก็ไปไปทำที่ว่านี่เหมือน
บ่
เอ้า ตัดโหกูเลยเนาะ ตายมันนี่เลยเนาะ โอ้ยได้ ขอบคุณแล้ว นั่นแหละคือนางมือสี่เนี่ยค่ะ มันยิงคือนั่นแหละตัด <coughs> มันนี้มันนี้ขาด
บ่ได้ไม่เท่าเป็นน้ำหยัง
เนี่ยมันจะได้ขาด
โอ้จะขาดแล้วเนี่ย
ขาดแล้วบอก
ยังเบี้ยวอยู่
โอ้ยร่างนี่ยังมันลุก
อืม มันคาเครือเนาะ
ลำได้
หากระดึงลงมาได้พี่น้องตัดได้ถอนหนึ่งนะไม่เท่าเนาะ <laughs> ว้าเผื่อสีขาดเนาะพี่น้อง มันคาเครืออยู่เทิงมันเลยตัดอย่างน้อยหนึ่ง อืม ไม่เท่าเห็ดแล้วบัดนี้ เป็นว่าไอ มาให้ครับ พ่อแม่มันก็หลาย ตัดทั้งนี้น้ำมันจะขาดไว้ อ้าแมงไหม้นี่หลายๆต้องขึ้นสูงกว่า
เอามาใส่ที่เฉย
ข้างไม่ทาง
ฮะทางคุณเรียนมีลงอยู่แล้ว
มันค่าเครือเด้ เครือได้สองดนพี่น้องสองสามดน เผื่อสิตัดลงเนาะแม่เฒ่าเนาะ มันค่าเครือสูงพี่น้องมันอยู่เครือ มันเลย ตัดบ่ขาดจากเถื่อ
เอาเพิ่นเอาลงละ มันลงมันจะดู
บรรยากาศก็สวยสวยเลยพี่น้อง
เอาเพิ่นเอา ลง
แม่น
มันจะดูมันมันอ้าเรื่อง
ปนางกับเมื่อแล้วพี่น้อง มีแต่ไปถามว่าน้องลาตียังบ่ทันเมื่อ สิขี่รถจักรเมื่อพี่น้องเพิ่นเมื่อก่อนเนาะ อ้า มีแต่ว่าสิกลับเลยพี่น้องบาดนี้สวยแล้วเนาะ อากาศก็แดดแดดพี่น้องมื้อนี้ ไม้ตายก็มี ขี่รถจักรเมื่อเนาะกับแม่เฒ่าพี่น้องเลย โดดใหญ่เติบได้สองโดด
มันได้ชีวิตเลยได้ได้ได้
แม่น อันนี้มันบสุดมันค่าเครือต้องได้ตัดลงอีก
ไม่ใช่คือ
แม่น เอาพี่น้องในคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้า ให้เท่ามือคนออกเลย โดยจากคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี